Honda e NS1 เตรียมเปิดตัวปีนี้ พร้อมเซ็น MOU และนำรถมาวิ่งทดสอบในไทย ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตความคืบหน้าของรถยนต์ไฟฟ้าจากค่าย Honda กันบ้างนะครับ ซึ่งข่าวล่าสุดนะครับ หลายสื่อก็ได้บอกว่า Honda เตรียมนำ Honda e NS1 หรือว่า NP1 หรือว่า Honda HR-V EV ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ของทาง Honda เตรียมเปิดตัวในไทยปีนี้ โดยสื่อจาก Autolife Thailand นะครับ ก็ได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวว่า Honda ประเทศไทยเตรียมเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า 100% และเตรียมเซ็น MOU เข้าร่วมโครงการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้า 100% ของรัฐบาลไทย ก่อนขึ้นลายผลิตที่โรงงานที่จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งทาง Autolife Thailand นะครับ ก็ได้นำข้อมูลมาจากประชาชาติธุรกิจอีกทีหนึ่ง และล่าสุดนะครับเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา ทาง Honda Automobile Thailand ก็ได้มีการนำรถยนต์ไฟฟ้า 100% รุ่นแรก มาวิ่งทดสอบและอัดประจุณสถานีชาร์จแห่งหนึ่งในประเทศไทย จึงมีการคาดการณ์ว่าต้องเป็น Honda e NS1 หรือ Honda e NP1 แน่นอน และสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้จะมีความน่าสนใจยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับ Honda e NH1 ก็ได้เป็นรถยนต์ต้นแบบ e-prototype ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% โดยใช้พื้นฐานของ HR-V รถยนต์ Subcompact Crossover ที่เราคุ้นเคยกัน แต่รุ่นนี้จะเป็นระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% ดีไซน์ภายนอกมีการปรับปรุงงานออกแบบใหม่ ตั้งแต่กันชนหน้าใหม่ กระจังหน้าเป็นแบบปิดสนิทตามสไตล์ของรถยนต์ไฟฟ้า โดยจะเปลี่ยนจากช่องดักอากาศมาเป็นจุดชาร์จไฟ พร้อมโลโก้ของ Honda ไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟ Daytime Running Light และไฟท้ายแบบ LED เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง ด้านข้างยังเดินเส้นสายที่เรียบหรู โดยเซตที่เปิดประตูฝั่งหน้าเป็นแบบมือจับ และซ่อนที่เปิดประตูฝั่งท้ายไว้ที่กระจก หลังคา panoramic sunroof เปิดปิดไฟฟ้าพร้อมระบบแฮนด์ฟรี มาพร้อมล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วและ 18 นิ้วตามรุ่นย่อย โครงสร้างใช้แพลตฟอร์มใหม่ EN Architecture F มิติตัวถังจะมีขนาดความยาว 4,390 มิลลิเมตร กว้าง 1,790 มิลลิเมตร สูง 1,560 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,610 มิลลิเมตร น้ำหนักของตัวรถจะอยู่ที่ 1,647 ถึง 1,692 กิโลกรัมตามรุ่นย่อย ดีไซน์ภายในมีการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยจะเป็นสไตล์ smart cockpit ใช้ชุดแผงหน้าปัดทรงสี่เหลี่ยม ติดตั้งหน้าปัดขนาด 10.25 นิ้ว พร้อมติดตั้งไฟ Ambient Light เพิ่มบรรยากาศในห้องโดยสาร พวงมาลัยไฟฟ้า multifunction คอนโซลกลางแบบไร้คันเกียร์ พร้อมจอขนาด 15.2 นิ้ว มากับความบันเทิงเต็มรูปแบบ และระบบเชื่อมต่อ Honda Connect 3.0 ระบบเสียงที่ให้มากับรถจะมาจาก Bose Premium Audio โดยติดตั้งลำโพง 12 จุด มาดูที่ด้านขุมพลังและสมรรถนะของ Honda ENP1 หรือ Honda ENS1 กันบ้างนะครับ โดยจะมีให้เลือก 2 สเปคนั่นก็คือ รุ่น Standard Range จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า AC Synchronous Electric Motor ให้พละกำลังสูงสุด 182 แรงม้า แรงบิด 310 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ Ternary Lithium Ion ขนาด 53.6 กิโลวัตต์อาวรองรับการชาร์จไฟฟ้ากระแสสลับหรือว่าไฟ AC นะครับอยู่ที่ 7.7 กิโลวัตต์ และไฟ DC หรือไฟกระแสตรงนะครับสามารถชาร์จจาก 0 ถึง 80% ได้ภายใน 40 นาที อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะอยู่ที่ 8 วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางการวิ่งสูงสุดถึง 420 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน CLTC ส่วนรุ่น Long Range นะครับ จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ AC Synchronous Electric Motor ให้พละกำลังสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ Ternary Lithium Ion ขนาด 68.8 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ระยะทางสูงสุดถึง 510 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน CLTC ระบบความปลอดภัยของ Honda ENS1 และ Honda ENP1 นะครับ จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าและม่านถุงลมนิรภัย ระบบเบรก ABS EBD สัญญาณไฟขณะเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวในทางลาดชัน ระบบป้องกันการชนอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนรถตัดหน้าก่อนออกรถ ระบบหักเลี้ยวป้องกันการชนระหว่างเปลี่ยนเลน พร้อมป้องกันการออกนอกเลนแบบอัตโนมัติ ระบบช่วยเปลี่ยนเลน ระบบจดจำใบหน้า โดยจะจดจำอิริยาบถของผู้ขับขี่ ซึ่งจะทำงานเชื่อมโยงกับ Honda Connect 3.0 ระบบควบคุมอุปกรณ์ IoT ภายในรถ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ สำหรับราคาจำหน่ายของ Honda ENP1 หรือ Honda ENS1 ที่จีน ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 175,000 หยวนถึง 218,000 หยวน หากเทียบเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 865,000 บาทถึง 1,075,000 บาท ซึ่งก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่า Honda ประเทศไทยจะนำ Honda ENP1 หรือ Honda ENS1 มาเปิดตัวเมื่อไหร่ และจะราคาเท่าไหร่นะครับ และถ้าหากมีข่าวคราวอะไรเพิ่มเติมทาง NEOTECH_THAILAND จะรีบนำข่าวมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Go!